ตัวหนึงบักง่ายเลย
โอ้ตัวบักใหญ่เลย โอ้ ตัวบักใหญ่เลยครับนี่ โอ้ยโคงบักใหญ่เลย ครับกราบสวัสดียามค่ำๆครับ ค่ำคืนนี้นะครับนะออกมาล่ากันอีกแล้วครับพี่น้อง เราสิมาไต่ปูนะครับมือนี่ ในป่าเขานี่ละ นี่ครับออกมาล่ากันแล้ว มาส่องปูกัน
ไป
ห้อยถังคอยไว้หอยไว้นี่ไผแล้วไปใส่ล่ะ
หาน้ำ
มาเบิ่งนะครับเด้อ ส่องปูหาปูครับขึ้นนี่ค่ำคืนนี่ สิหมานบ่สิได้บ่ มาติดตามรับชมกันครับ เฮ้ยไอ้ตัว
เดี๋ยว
โอ้ ได้3ตัว
ให้มาตัวเล็กแค่นั้น
คือตัวหน่อยเถอะจี อ๋อขอในหูแล้ว เห็น นี่ปากหูแล้ว
ส่งเร็วๆจ้ะ
นะ
อ่ะ
อ่ะนี่กระแปง โอ้เห็นตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มา
โอ้3ตัวครับตัวใหญ่ โอ้
อยู่ข้างหัวนี่ตัวนี้
นี่ขอต้องข้างนี้ ข้างนี้บ่มีน้ำหรอกวะ
ข้างห้องมันคือบ่มีน้ำวะ
น้ำไปใส่หมด
แต่ยังไง เอาตัวนี้เป็นน้ำนม
โอ้ปล่อยมันปล่อยมัน
นี่ปูน้ำนม
ปูน้ำนมปูนิ่มครับ ปูนิ่มปล่อยมัน
ไม่ได้
ปึ๊บไหนวะท่านมา
ท่าน
เรียบร้อยครับท่านเดียวท่านเดียว ครับก็ได้หลายตัวแล้วครับ ที่เอาไปปนนะครับเป็นเห็ดปนมืออื่น
เห็ดน้ำพริก
ปนปู ปลาครับปลา นี่แหละปลาดุกบ่ นี่ตัวปลาดุกน้อยครับนี่ เห็นไหมครับนี่ นี่เปิดเบิ้ง นี่ ปลาดุกน้อย
ปลาดุกอยู่ดู ปูอีกตัวนึงนี่นะ
ปูเอาพอปูครับ ตัวบักง่ายเลยครับ นี่ ครับ นี่ แต่มันเป็นปูนิ่มเลยตัวไงมั้งเนี่ย
ปูนิ่มบ่เอา
ปูนิ่มครับนี่ปล่อยมัน มันเป็นปูนิ่ม ไปไป
คอเขาคอใหญ่เลยว่ะคอไปเขาหนาไปเขา
เป็นปูนิ่มเป็นปูนิ่ม
ปูใหญ่ปูแท้บักหลามันสิจับท่านมัน
มันไม่เป็นหอยไหม
เออ
นี่
ไม่บอก
นี่ญี่ปุ่นก็เดินทางผ่านมาหลายหน่วยได้หรอ
เก็บออกที่เอาน้ำแท้
ก็ไปเอาป่ะกัน
ใส่
นี่
เห็นตาขาอยู่ปากเลย
นี่นั่นนั่นนั่น นั่น
หน่วย
หน่วยยังอยู่หันหน่วยสองสองน้องอยู่พี่ พี่พี่พี่ แล้วก็หอยหอย สองหน่วย ไปร้ายแล้วครับ
ปู เก็บ
ตัวใหญ่ปะ โอ้ปูหน่อยครับนี่ ตัวพ่อใหญ่ดอก ปูหน่อยเอาไปป่นครับ เสียท้อง
เดี๋ยวไปเรื่องไปใส่ปะ
ปึ๊บเรียบร้อยครับเรียบร้อยใส่ตัวใหญ่ปะ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ปูแม่
น่ะ
นี่หอยหอยเอาหอยไหม
มาสิจับปู
หอยครับหอย นี่หอยโข่งหอยเชอรี่ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ปึ๊บ บักโคงเลยนี่ เอาไป
จับผมดิ้น เราจะได้ปนไปห้องมันตัวนึงบอก
โอ้ตัวบักใหญ่เลย โอ้ ตัวบักใหญ่เลยครับนี่ โอ้ยโคงบักใหญ่เลย โอ้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะครับ พุ่นน่ะ เบิ่งกล้ามมันเบิ่งกล้ามมัน โอ้ตัวบักใหญ่ครับหมานแล้วครับตัวนี้ครับ อยากหาตัวจังซี่ละเอา
นี่ปั๊บไปเลย ปั๊บ
อยู่ในน้ำผมต้องว่า ค่ำคืนนี้ก็ได้พอประมาณครับนี่ โข่งใหญ่นี่หลายโตอยู่ นะครับ เอาไปไว้ป่นมื้ออื่นเช้านะครับเนาะ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้ด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจกันในคลิปใหม่ๆ หาอยู่หากินมาให้ได้รับชมกันครับ ถ้ามักกะไลค์ ถ้าบ่มักกะไลค์คือกันนั่นแหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ มื้อนี้สำหรับค่ำคืนนี้ก็กล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ครับผม ขอบคุณครับผม